แต่ก่อนที่จะติดต่อตอนนี้ตติดสนามมวยนะ
เนี่ย
ใช่
มวยไหม ไอ้น้ำไอ้ บอกมันบอก
ใจ
เย็นใจเย็น
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งแป๊บนึง
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นแป๊บนึงเดี๋ยวนั่งก่อน
ไม่รู้ว่า
จะใจคอไม่ดี
มาหาเรื่อยเลย
มานะ
อาจารย์ชอบใจ
เป็นไงบ้าง หมดหมดแน่ไหมเนี่ย แต่ครอบเสียงนะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ครอบเสียงแค่เขียนอักขระ เมื่อกี้ไม่ได้ครอบแค่เขียนอักขระเฉย เอามา
เอาของเล่นใช่ไหมเนี่ย
ให้รำสวยๆก่อนเนี่ย
รำสวยๆก่อนให้จับ
ให้รำสวยๆก่อน
ที่แคบก็แรงไหน
ไม่เปิด ยังไม่ถอดถอดนะเป็นลำนะอันนี้เนี่ยต้มลำนะ
ให้รำก่อนรำก่อนรำก่อน รำก่อนก่อนเร็ว
ไอ้นี่ขนมต้มขาดสารอาหาร
บอกแล้ว หลังนะวันหน้านะ ให้มาก่อนนะ
กาแฟหมดไปแล้ว กาแฟหมดไปแล้ว
เมื่อกี้ อาแต่บอก ทำไมเป็นประโยคเดียวที่แหม่มพูดอย่างนี้น่ะ
ไปแล้ว
รำคาญเนี่ย
แล้วให้รำก่อนรำสวย